ครับสวัสดีครับ ผมสุวุฒิ เถื่อนกลางนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ทำกับข้าวครับ เมนูสุดพิเศษนะครับผมในสำหรับตัวผมนะครับ วันนี้เราจะ มา ทำอะไรดูเดี๋ยวเราคอยดูกันครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ เป็นเมนูสุดพิเศษจริงเพราะว่าผมกินตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ หลังจากซ้อมบอลกลับมาเนี่ยก็คือต้องมากินเมนูนี้ครับ ลองมาทายกันครับ มีคนตอบสลัดผักครับโอ้โห สลัดผักน่าจะ น่าจะไม่ใช่ครับ วันนี้ก็เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกเลยครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่หมดโควิด ตั้งแต่เรื่องโควิดเข้ามาก็ไม่เคยได้ ไลฟ์สดอะไรอย่างนี้มาก่อนครับ ก็จะตื่นเต้นนิดนึงครับ แต่ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้ผมจะ ทำน่ารับประทานน่ากินแค่ไหนครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่า เรามาเริ่ม ทำเลยดีกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ วันนี้เราก็จะเมนูของเราที่เราจะทำในวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ ก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ลูกชิ้นครับ ดาวซันโวเอเชียครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ส่วนผสมของเราก็จะมี ในการปรุงในการประกอบก็จะมี นี่ครับน้ำมันพืชนะครับ ก็ไข่ ไข่ไก่นะฮะเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ครับ ซอสหอยนางรมอันนี้น้ำปลาครับก็มีน้ำตาลมีพริกไทยแล้วก็จะมีไก่ครับปลาหมึกปลาหมึกกรอบก็สำคัญครับในเมนูนี้ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ครับลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียครับที่ขาดไม่ได้เลยเป็นจะเป็นเมนู หลักในการใช้ลูกชิ้นนี้เลยครับเดี๋ยวดูกันครับ ลูกชิ้นเราก็สามารถสั่งกันได้ครับเพราะว่าลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียก็ ทำได้ทุกอย่างครับไม่ว่าจะทอดก็ได้ย่างก็ได้ต้มก็ดีปิ้งก็ได้แล้วแต่คุณ จะกินอะไรได้หมดครับ คุณต้องคุณต้องมีไว้ติดบ้านนะครับลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียจะช่วยคุณได้ในช่วงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะครับ ก็เข้ามา ถ่ายหน่อย เออ นานๆทีจะทำทีครับเพราะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำครับจะเป็นแม่เนี่ยครับที่คอยทำกับข้าวให้ครับแต่วันนี้ผม ลงมือทำเองเลยครับ หั่นนิ้วตัวเองทำไง โอเค นี่ครับหั่นไก่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นปลาหมึกนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นปลาหมึกกรอบกันครับ หั่นไงวะ เชฟอาร์ผมสวัสดีครับท่านประธานครับผม มาแซวเลยฮะ ฝากท่านประธานนะครับมาชิมฝีมือเชฟอาร์มหน่อยนะครับวันนี้เปลี่ยนบทบาทนิดนึงครับจากเป็นนักฟุตซอลก็แล้วพ่อค้าก็แล้วตอนนี้ครับอีกบทบาทหนึ่งก็คือบทบาทเชฟเชฟอาร์ม โอเคครับนี้เรามาเริ่มกันหั่นเริ่มแกะลูกชิ้นกันนะครับ
ประธานสโมสรบอกว่าเชฟอาร์มหรือเทพอาร์มครับ
ฮะตอนนี้เชฟอาร์มครับเทพอาร์มยังตอนนี้ช่วงนี้โควิดก็จะไม่ได้เตะก็ยังไม่เป็นเทพครับเป็นเชฟไปก่อนนะฮะ ครับมันดูใกล้ๆครับนี่ครับเราหั่นลูกชิ้นครับ นี่ครับหั่นไปยังมีเอ็นเลยฮะเอ็นติดเลยฮะลูกชิ้นเราสุดยอดจริงๆครับ หั่นเป็นครึ่งนะครับ ลูกชิ้นเราเป็นลูกชิ้นเอ็นหมูฮะ สามารถสั่งได้นะครับทาง Facebook ของผมครับแล้วก็ทาง Instagram ของผมได้ครับแล้วก็เพจ สมมุติเถื่อนกลางเช่นกันครับก็สามารถสั่งกันได้ครับส่งทุกที่ครับทั่วประเทศครับช่วงนี้ก็ ฟุตบอลเราก็ยัง หยุดกันอยู่ครับเพราะว่าช่วงโควิดก็อยากให้ทุกคน อดใจกันนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็จะกลับมาเป็นปกติแล้วจะได้กลับมา เชียร์ ฟุตซอลหรือฟุตบอลกันให้เต็มที่เลยครับ
มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาครับอยากเห็นพี่เดาะลูกชิ้นครับ
ครับ ดอกลูกชิ้นเหรอใจเย็นครับผมน่าจะไม่ได้นะครับถ้าดอกลูกชิ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเตากันนะครับเปิดเตาไงครับ เล่นนะครับเดี๋ยว โอเคทอดทอด อันนี้ครับเราจะมาเริ่มทำมาแล้วครับตอนนี้จะอันดับแรกก็คือใส่น้ำมันพืชครับ โอเค โอเคครับตอนนี้กระทะก็เริ่มร้อนแล้วเราก็จะใส่ ไก่ก่อนเลยครับทีแรกครับ เขียวๆนิดนึงครับ เป็นไงครับน่าน่ากินเลยฮะ อร่อยแน่นอนครับเขาบอกเลยนะมีมีคนบอกเลยนะ
ระดับพี่อาร์มจะทำ อร่อยขนาดไหนเนี่ยมีแฟนคลับครับ
โอ้โห อร่อยแน่นอนครับต้องลองชิมครับต้องมาชิมครับลองชิมดูครับ ตอนนี้ก็เริ่ม สุกแล้วฮะไก่ต่อไปก็ จะใส่ไข่ครับ ต่อก่อนโอเคครับเดี๋ยวดูครับใส่ไข่ มันจะกระเด็นนิดนึงฮะก็เลยเสียวๆนิดนึงกลัวๆ นี่ครับลูกชิ้นเราก็จะใส่ตามไปนะครับ ลูกชิ้นดาวซันโวเชียจะเป็นหมูนะครับเป็นหมู โอเคครับนี่จะใส่ซอสหอยนางรมนะครับ ฮะ นี่ครับเราใส่เส้นแล้วฮะ แล้ว สูตรศุภวุฒิเลยเนี่ยสูตรนี้สูตร เชฟอาร์มครับโห น่ากินมาก หอมจริงอ่ะ ทำเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ ลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียครับ น้ำปลาครับผม เราใส่แล้วน้ำตาลต่อครับ ติดหวานนิดนึงครับ อันนี้พริกไทยครับ โอเค
มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ครับบอกดูน่ากินจัง
โอ้แน่นอนครับขอบคุณครับ
สเต็ปดีทั้งในและนอกสนามจริงๆครับพี่อาร์ม
อือขอบคุณครับ โอ้ยเชฟเริ่มเหงื่อแตกอะ เอาแล้วครับตอนนี้ครับ เราจะมาซอยต้นหอมกันครับ
คุณพานุพันธ์ถามมาว่าเปิดร้านขายเลยครับฮ่าฮ่าฮ่า
จริงเหรอ เดี๋ยวมาซอยหอมกันนะครับ เมื่อกี้ไปหยิบของมาครับหยิบมีดมาลืมมีดไว้ เป็นไงครับตอนนี้ครับใกล้เสร็จแล้วครับเริ่ม พอใส่หอมก็จะดูมีสีสันมากกว่าเดิมครับ ทำง่ายครับไม่ยากเลยนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับผม วิธีทำง่ายมากครับลองไปทำดูครับอยู่บ้านครับ มีใครถามไหม ครับ
มีแฟนคลับเข้ามาถามครับกลิ่นหอมมาถึงนี่เลยฮ่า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 
อืม ถึงถึงไหนครับถึงที่ไหนครับผม
อยากชิมแย่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นซอสพริกนะครับ เป็นส่วนประกอบ นี่เป็นไงครับ ผักยังสวย เดี๋ยวช้อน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  โอเค
มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาครับระดับความหอมทะลุจอครับ
โอ้โหขอบคุณครับ หอมลูกชิ้นหรือหอมก๋วยเตี๋ยวครับ
เพิ่งกินคั่วไก่ไปเมื่อกี้เลย
โอ้โหเสียดายเลยฮะ คั่วไก่ครับคั่วไก่ลูกชิ้นดาวซันโวไหมฮะ
มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาส่งเคอรี่มาลองชิมหน่อยครับ
นี่ครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเมนูของผมครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียครับผม ก็จะเป็นเมนูสุดพิเศษครับสำหรับตัวผมครับเมนูนี้ก็มีที่มาครับตอนเด็กๆผมชอบกินมากครับแล้วก็เวลาผมเลิกซ้อมบอลจากโรงเรียนก็จะมีแม่นะครับคอยทำให้กินครับมันเป็นเมนูสุดพิเศษจริงครับเพราะว่าเหมือนเวลากินเมนูนี้มันเหมือนมีพลังแล้วก็เหมือนแบบคือเราชอบแล้วก็ครอบครัวเราก็ ทำกินกันตลอดนะครับ ก็นี่ครับเราจะไปมอบให้กับ โรงพยาบาลรามาธิบดีครับแล้วผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับ กับหมอและพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ครับทุกๆท่านครับก็ขอให้สู้ๆครับก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้และโรคนี้ไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ลูกชิ้นดาวซันโวเอเชียนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดกันนิดนึงครับก็ ช่วงนี้ช่วงนี้ผมก็กำลัง ฝึกซ้อมเตรียมร่างกายอยู่ครับเพื่อจะ ไปแข่งไปย้ายทีมไปอยู่ทีมนาโกย่าโอเชียนครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้ผมก็ รอหมดช่วงโควิดครับก็จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับก็คิดว่าน่าจะอีกประมาณไม่เดือนกรกฎาคมก็เดือนสิงหาก็ต้องดู สถานการณ์ทางประเทศญี่ปุ่นครับว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างครับเพราะถ้าสมมติว่าเขาดีแล้วหรือว่าสถานการณ์เขาดีขึ้นผมก็ได้ไปเล่นอยู่ที่นั่นครับหนึ่งปีครับก็อยากฝากแฟนๆ ของช้างศึกครับแล้วก็แฟนๆฟุตซอลไทยครับก็ติดตามเชียร์ผมด้วยครับผมก็จะไปเล่นทีมนาโกย่าโอเชียนครับซึ่งเป็นทีมอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยครับครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามเชียร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมก็จะทำหน้าที่ของผมอย่างดีที่สุดครับ ในครั้งนี้
มีเป้าหมายในการไปเล่นนาโกย่านะครับ มีความคาดหวังมากน้อยเพียงใดครับ
ก็เป้าหมายของผมในการเล่นที่นาโกย่าคืออยากคว้าแชมป์ให้กับทีมนี้ครับ เพราะว่าเรามีทั้งถ้วยเอเชียแล้วก็ถ้วยในลีกครับ ที่สำคัญจริงๆก็คือถ้วยเอเชียครับ เพราะว่า ปีนี้ก็ ผมก็เป็นตั้งเป้าหมายมากครับว่าไปเล่นกับทีมใหม่อย่างทีมนาโกย่าเนี่ยพยายามจะ คว้าแชมป์ในการในรายการชิงแชมป์เอเชียสโมสรเอเชียได้ครับ เพราะว่าจะเป็นเกียรติประวัติตัวผมแล้วก็จะทำให้เราแบบเหมือนแบบว่าแบบ ให้ทีมยกระดับให้มากขึ้นครับ ผมก็พยายามตั้งใจแล้วก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับ มีแฟนๆคนไหนอยากถามบ้างไหมฮะอยากถามอะไรบ้างไหมครับ
แฟนๆถามเข้ามากันได้เลยนะครับ
ถามได้เลยฮะ ก็ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็ผมก็ ถ้ามีโอกาสก็จะไป เชียร์ฟุตบอลครับกับ เพื่อนๆน้องๆครับที่ที่เล่นอยู่ในเจลีกครับ ก็ถ้ามีโอกาสผมก็น่าจะ ไปเชียร์อย่างแน่นอนครับ
อืม ได้พูดคุยกับนักฟุตบอลที่อยู่ที่เจลีกบ้างไหมครับ สามคน
ก็คุยครับมีคุยกับเจครับเจชนาธิปครับ ก็น้องก็ส่วนใหญ่ก็ถามว่าแบบเป็นไงบ้างสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นเลยครับในตอนนี้ครับ ว่าว่าว่าดีขึ้นยังอะไรเงี้ยครับน้องก็ยังบอกว่ายังยังไม่ค่อยยังไงนี่ครับยังยังยัง คือเจลีกก็ยังเตะไม่ได้อยู่ตอนนี้ก็ยังพักอยู่ก็ยังซ้อมแบบ แบบส่วนตัวอยู่อะไรเงี้ย สัญญากี่ปีไปเล่นเป็นสัญญายืมตัวหนึ่งปีครับผม ไปเล่นที่นาโกย่าหนึ่งปีครับ หนึ่งฤดูกาล คิดว่าจะเปิด ประมาณเดือนตุลาคมนี้ครับ ก็ยังอีกนานฮะ กว่าจะเปิดเพราะว่าเราก็ต้องรอโรคโควิดนี่ฮะให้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 ดีขึ้นแล้วก็ให้สถานการณ์ดีขึ้นครับถึง จะ เปิดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีแฟนคลับถามเข้ามาครับ เต็มร้อยไหมครับ สภาพร่างกาย
ตอนนี้ก็ ก็ห่างไปประมาณ สองสาม เดือนก็ถามว่าถ้าสภาพร่างกายก็ก็ยังไม่พร้อมครับ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็จะซ้อมแบบเหมือนแบบอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามีถ้าสมมติว่าเรามีการเตรียมทีม อ่าประมาณ สองสาม เดือนแน่นอนเราอาจจะไปซ้อมกับทีมเป็นเป็น pre-season กับกับที่นู่นก็คิดว่าร่างกายเราจะกลับมาพร้อมปกติครับเพราะตอนนี้ก็ อ่าพยายาม ดูแลตัวเองอยู่ครับ
แฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
ครับผม มาคุยเรื่องลูกชิ้นหน่อยดีกว่า นะครับลูกชิ้นก็ลูกชิ้นดาวซัลโวเอเชียนะครับตอนนี้ ผมก็อ่า ตั้งแต่หมดตั้งแต่มีโควิดเข้ามาก็ทำให้ผมมีเวลาว่างมากขึ้นนะครับก็เลย มองว่า หาอะไรทำอะไรเงี้ยครับก็พอดีลูกชิ้นดาวซัลโวเอเชียเนี่ยของผมเนี่ยมีมาประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วครับแต่เราก็ไม่ได้ ไม่ได้ทำมันเต็มที่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็ต้องมุ่งมั่นกับอาชีพนักฟุตซอลของเราครับแล้วทีนี้มันมีโควิดเข้ามาครับทำให้เราอยู่กับบ้านอยู่ อยู่กับเหมือนเราว่างครับอยู่กับตรงนี้มากขึ้นครับเราก็เลยมองว่า ช่วงสถานการณ์แบบนี้ลูกชิ้นเราน่าจะลองดูจะเอามาอ่า ให้กินเอามาขายย่างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ลองทำดูแล้ว ปรากฏว่าแบบมีผลตอบรับที่ดีมากครับเพราะว่าทุกคนก็อุดหนุนกันเยอะมากแล้วก็มีคนให้ให้ความสนใจเยอะมากครับทุกวันนี้ก็ กลายเป็นแบบ พ่อค้ากลายกลายเป็นพ่อค้าเลยช่วงนี้ก็พยายามส่งของอะไรเงี้ยจัดส่งทั่วประเทศครับเพราะว่าคือณตอนนี้คือมันมันดีอย่างครับมันมีการขนส่งแช่แข็งครับตู้แช่แข็งครับมันก็สามารถส่งได้ทุกพื้นที่ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยครับคุณสามารถกินได้อย่างแน่นอนนะผมก็สามารถส่งให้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 ได้ครับก็คือ เราก็ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงแน่นอนครับ
สามารถสั่งได้ทางไหนครับลูกชิ้นดาวซัลโวเอเชียครับผม
สามารถสั่งได้ทาง อ่าแป๊บนึงครับสามารถสั่งได้ ใน Facebook ผมครับแล้วก็ในเพจศุภวุฒิ เถื่อนกลางเช่นกันครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับ Instagram ครับศุภวุฒิ เถื่อนกลางเช่นกันครับของผมครับสามารถสั่งได้เลยครับทักแชทได้เลยครับผมจะจะส่งแล้วก็ให้คุณได้กิน แน่นอนครับ
มีแฟนคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่รู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้ไปเล่นที่นั่นครับที่ญี่ปุ่นครับ
รู้สึกดีใจครับเพราะว่า เป้าหมายของผมก็คืออยากไป อ่าเล่นลีกที่นั่นอยู่แล้วครับเพราะว่าคือส่วนตัวผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ไปเล่นลีกอ่าอิหร่านมาแล้วไปเล่นลีกที่อินโดนีเซียมาแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นประเทศที่สามครับที่ผมจะได้ไปก็คือเราอยากไปเรียนรู้กับอ่าลีกที่นั่นครับเพราะว่าเพราะญี่ปุ่นก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆของเอเชียครับแล้วเราไปเล่นลีกที่นั่นอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการเล่นของเขาอาจจะนำมาพัฒนาแล้วก็นำมาใช้ให้กับทีมชาติแล้วก็กับน้องๆได้ครับ
มีแฟนคลับถามเข้ามานะครับว่าครอบครัวจะย้ายไปอยู่ด้วยไหมคะ
ครอบครัวครับไปแน่นอนครับครับ ประกบติดนะฮะก็ต้องตามครับผม ไปแน่นอนนะครับก็มีครับไปครอบครัวครับลูกอาจจะอยู่ที่นี่ครับเพราะว่ายังเรียนหนังสืออยู่ครับ
อืม เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
ความมั่นใจในเป้าหมายสูงแค่ไหน ครับความมั่นใจเป้าหมายของผมก็ถ้าระดับสโมสรผมก็อยากไปได้แชมป์ เอฟลีกที่นั่นครับแล้วก็เป้าหมาย ที่สุดในชีวิตผมตอนนี้ก็คือ ได้ ในรายการทีมชาติเขาก็อยากได้อยากคว้าแชมป์เอเชียครับ ครั้งหนึ่งครับเพราะว่าในวงการฟุตซอลไทยนี่ยังไม่เคยมีใครได้ ได้คว้าแชมป์ได้เลยครับวงการฟุตซอลไทยก็ยังไม่เคยคว้าแชมป์ในรายการเอเชียได้ครับก็ผมก็พยายามมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีเป้าหมาย ว่าจะคว้าแชมป์เอเชียนี้ให้ได้ครับ ก็อาจจะเป็น ช่วงสุดท้ายแล้วครับที่ผมจะ รับใช้ทีมชาติครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับแล้วก็จะคว้าแชมป์ให้ได้แล้วก็เป็นเกียรติของตัวเองครับ กินคั่วไก่ให้ดูหน่อยครับได้เลยครับแต่ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวถึงจะกิน <laughs> เดี๋ยวต้องถ่ายรูปก่อน
แฟนคอมเมนต์เข้ามาสู้ๆครับติดตามครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเอากล้องมาถ่ายรูปก่อนแหละ เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยฮะ พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะไปที่ญี่ปุ่นก็ผมอยู่ที่เมืองนาโกย่านะครับก็ฝากติดตามเชียร์ทีมผมด้วยครับทีมใหม่ของผมครับ ไปเชียร์ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ้าลีกเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะลงโปรแกรมต่างๆให้ในทางเพจแล้วก็ Facebook ครับแล้วก็ Instagram นะครับ ช่วงโควิดมีผลกระทบอย่างไรบ้างครับก็มีผลกระทบครับในเรื่องของ สภาพร่างกายแล้วก็ในเรื่องของนี้ด้วยครับ การการจัดการเรื่องของ เงินเดือนด้วยครับเพราะว่าเราไม่โควิดมันก็ทำให้แบบทุกๆอย่างก็ต้องปรับเปลี่ยนไปครับตามสถานการณ์นะครับก็ทำให้การอยู่มันก็ลำบากมากขึ้นนะครับก็แต่อย่างดีครับคือเราก็ต้องสู้กันต่อไปครับเพราะว่า โควิดนี้ถ้าเราไม่รวมพลังกันเราไม่ช่วยกันมันก็ อาจจะอาจจะเสียหายครับก็อยากให้ทุกคนแบบสู้ๆแล้วก็ผ่าวิกฤตนี้พร้อมกันครับไปพร้อมกันครับ
มีแฟนคลับคอมเมนต์เข้ามาครับนักฟุตซอลในดวงใจตลอดกาลครับ
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณ
ไปญี่ปุ่นตอนไหนครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมนี้ครับน่าจะน่าจะ น่าจะได้ไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ คือจริงๆแล้วเรารอดูสถานการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับว่าเขาจะสามารถเปิด ประเทศได้เมื่อไหร่ครับถ้าเขาเปิดได้แล้วเราก็สามารถจะบินไปได้ครับ
สโมสรนาโกย่าโอเชียนนะครับอยู่ใกล้กับสโมสรฟุตบอลของนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนไหนบ้างครับ
ละคืออะไรนะ
นักฟุตบอลที่สโมสรนักสโมสโมนักฟุตบอลนะครับกับทีมนาโกย่าครับมีที่ไหน
เออ
สโมสรที่ใกล้กันบ้างครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องเช็คดูครับว่าว่าไงแต่ต้องดูว่าอยู่ใกล้เทพมุ้ยหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างคะพี่
ก็ก็พยายามออกกำลังกายครับแล้วก็ ดูแลตัวเองกินอะไรครับ ยุงกัดไหมครับใช่ครับยุงกัดมากเลยครับก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับตอนนี้อยู่บ้านที่จังหวัดราชบุรีครับอยู่ต่างจังหวัดครับยุงค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงครับแต่ยังไหวอยู่ครับพูดคุยได้ครับอีกสักห้านาทีนะครับเดี๋ยว เน็ตแม่งไม่ดีวะเดี๋ยวขอ จบไลฟ์นะครับอีกห้านาทีนะครับพูดคุยได้ครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายรูปนี้ก่อนนะครับ ก่อนเอากล้องมา ได้ไหม นี่ครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ พี่ทำให้ผมตั้งใจซ้อมฟุตซอลเลยครับไอดอลครับโอ้ขอบคุณมากครับก็ให้น้องสู้ๆนะครับ ตั้งใจครับฝึกฝนครับเพราะว่าทุกคนไม่มีใครเก่งตั้งแต่เด็กครับก็อยากให้มีความมุ่งมั่นมีความอดทนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองครับให้มากขึ้นมากขึ้นนะเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองต่อๆไปครับ แล้วข่าวกับลีกสเปนพี่จะไปไหมครับถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็ไปครับเพราะว่าตอนนี้ก็ อยากไป เล่นข้างนอกมากกว่าเพราะว่าเราก็จะได้ มีความท้าทายมากขึ้นแล้วก็เหมือนแบบว่าจุดไฟในตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยากอยากเปลี่ยนบ้างครับอะไรอย่างนี้ครับ เป็น เอฟ ซี นะครับคอมก็ ครับ เป็นไงได้ยังตากล้องเราก็ตอนนี้ก็ รอถ่ายอยู่ฮะ ยืนถ่ายตรงไหนดี ตรงนี้มันมันเห็นตรงนี้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาหน่อยป่ะเอาแบบไม่ต้องเห็นตรงนี้ เห็นฉากป่ะ โอเคครับ โอเคครับนี่ครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูครับเมนูของผมครับ ชิมชิ้นก่อนเลยฮะ อืม อร่อยมากครับ เดี๋ยวต้องใส่ซอสนิดนึงซอสพริกให้มันแบบ กลมกล่อม ให้มันมีรู้สึกคำว่า เผ็ดนิดนึงหน่อยอ่ะ กินได้หมดเลยได้ไหมค่อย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 จบไลฟ์เพียงเท่านี้ เพราะมันอร่อยเหลือเกิน อืมอร่อยก็มา น้องแซว โอเคนะครับก็วันนี้ผมก็ขอขอบคุณ ช้างศึกครับที่ ให้โอกาสผมได้มาทำกับข้าว เป็นเมนู พิเศษพิเศษครับสำหรับตัวผมด้วยแล้วก็เพื่อจะไปมอบต่อครับโรงพยาบาลนะครับผม ก็ขอ ขอบคุณมากๆนะครับทุกๆคนเลยครับที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับในที่ผมทำเมนูต่างๆนะครับขอบคุณมากนะครับก็ ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับแล้วก็ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ครับโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ